ค่ะเดี๋ยวเราจะมา ดูนะคะผลของชะมวงหรือส้มโมงนะคะ ลักษณะของผลนะคะ ดูนะคะลักษณะของผล ค่ะ คล้ายๆลูกมังคุดนะคะแต่คนละสีแค่นั้นเองนะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นกลีบ เป็นร่องเป็นกลีบเป็นนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นพืชตระกูลเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ข้างในของผล ส้มโมงนะคะหรือชะมวงเป็นยังไง ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ นะคะนี่คือไส้ในของเขา นะคะ ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับมังคุด เปลือกก็จะเป็นสีส้มแล้วก็ เนื้อก็จะเป็นสีส้มด้วย เทียบ ลักษณะคล้ายๆกันเลยเนาะ มังคุดอีสาน <laughs> เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะจะมาชิมดูว่า รสชาติเขาเป็นยังไง บางคนชอบกินนะคะ มีคนหนึ่งชอบกินแล้วสั่งให้หาในป่าให้ เดี๋ยวจะลองชิมดูรสชาติจะเป็นยังไง หอม หวาน เปรี้ยวไม่มาก เปรี้ยวไม่มากอร่อยค่ะ ก็ เห็นแต่ร่วงตามป่าเยอะเลยนะคะก็ไม่คิดว่า เขาจะอร่อย นะคะ ได้ไปเพาะ ปลูกไว้ที่ บ้านสองต้นนะคะก็สูงแล้วก็ที่เป็นที่เห็นนะคะก็เป็นเดี๋ยวจะลอง ทานกับ น้ำปลาหวาน นะคะ น้ำปลาหวาน จะเป็นยังไง อร่อยมาก มากเลยนะคะ เป็นผลไม้ที่ คนมองข้ามนะคะเห็นอยู่ตามป่านะคะจะร่วงเต็มหมดเลยไม่รู้ว่าจะอร่อยขนาดนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาให้ได้รู้จักต้นชะมวง แล้วก็ผลของเขานะคะเราสามารถทานได้อร่อยด้วยนะคะเพราะว่าบางต้นก็หวานบางต้นก็จะเปรี้ยวนะคะ คล้ายๆกับ